แอนนาชวนชื่น ยี่สิบหก ปีกว่าที่จะรู้ว่าคนนี้เนี่ยคือลูกค่ะ รู้สึกถูกชะตาเพราะว่ามีสัมมาคาระวะ แอนนาชวนชื่น ยี่สิบหก ปีกว่ากว่าจะรู้ว่านี่คือลูกแท้ๆในไส้ แอนนาชวนชื่นนั้นควงลูกสาวอย่างหมวยชวนชื่นมาย้อนเล่าวินาทีที่เจอกันครั้งแรกพี่แอนนากับหมวยเนี่ยไม่ได้อยู่ด้วยกันตั้งแต่เล็กๆใช่ไหม คือไม่รู้ว่ามีเขาด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเราไม่มีความรับผิดชอบนะ หมวยบอกว่าคือเสร็จแล้วเขาเนี่ยแต่งงานใหม่ ก็คือชีวิตของหนูเนี่ยไม่ได้ขาดนะ ถ้าสมมุติแม่ไม่ได้แต่งงาน ก็จะรู้สึกว่าเราขาด เพราะเราเป็นใคร แต่นี่เนี่ยเราเกิดมามีพ่อเลย แล้วเขาก็รักเราด้วย สุดท้าย ยี่สิบหก ปีให้หลัง ก็มาเจอกันหมวยยังบอกเพิ่มเติมว่าตอนแรกหนูเล่นลิเกเป็นนางโกงที่สวยมากและแซ่บมากตอนนั้นเลยนะ เขาก็จะรับเชิญให้ไปเล่นคณะนู้นคณะนี้ จนได้มาเล่นเป็นลิเกคณะชวนชื่น ซึ่งเป็นน้องของพี่จิ้ม เป็นผู้ที่บริหารอยู่ เราก็ไปเล่นไปเจอพี่คอมไปเจอพี่จอย ตอนนั้นที่เราไปเจอพี่จอยเริ่มตั้งท้อง เล่นแล้วก็ลงตัวจนพี่จิ้มบอกว่าจะไปเล่นคาเฟ่ พี่คอมเองก็แนะนำคือมีนางโกงมันอยู่วงไอ้จ้ำมันอยากจะเล่นมันกล้าเล่นดี มันกล้าเล่นมันเล่นได้ลองให้ไปท้าทางมันดูสิ แล้วก็โทรมาหาหนูประมาณทุ่มหนึ่งได้ ซึ่งพี่จิ้มเนี่ยเป็นคนโทรมาเองเลย เขาบอกว่าพี่จิ้มจอยท้องไปเล่นแทนจอยหน่อย ตอนนั้นเราก็ไม่คิดว่าเป็นพี่จิ้มจริงๆหรอกเลยบอกว่าให้เขาเนี่ยมาหาที่โรงหนัง เพราะว่าเราทำงานเป็นการเงินที่นั่น พอเช้าวันรุ่งขึ้นเขาก็มาหาที่โรงหนังแล้วก็ไปคุยกันที่ร้านไอติม เขาก็คุยกันไปคุยกันมาก็ตกลงนั่นแหละ แอนนาบอกว่าเราไปเจอกันในคณะบอกว่านี่หมวยจะมาหาแทนน้องจอย เขาก็เคยเล่นลิเกอยู่คณะนั้น เราก็รับรู้อ๋อหน้าตาก็โอเคนะ แต่ตอนนั้นเนี่ยเขาไม่อ้วนอย่างนี้แล้วเกิดอะไรขึ้น ถึงให้รู้ว่าเป็นพ่อลูกกัน หมวยบอกว่าพอไปเล่นเสร็จแล้วพี่จิ้มเขาจะให้เราเล่นมุกพ่อลูกกันหนูก็ไปเล่นแทนพี่จอยก็จริง เลียนแบบทุกอย่างแต่ไม่ขำ เห็นบอกว่าเป็นอย่างนี้มานานจนพี่หมวยรู้สึกท้อ หมวยบอกว่าใช่หนูขับรถร้องไห้ทุกคืน ทำไมถึงเราเล่นแล้วไม่ขำ เราก็ดูซีดีแล้วนะ เราก็พูดเหมือนกันทุกอย่าง แต่ทำอะไรแล้วมันก็ไม่ขำ แล้วทีนี้เนี่ยพี่จิมเขาก็ให้มุกมาเป็นพ่อลูกกันเลย เพราะว่าเพิ่งมาใหม่ทั้งคู่ก็ให้มุกนึง แอนนาคือจะไปแสดงงานนอกงานในก็ให้ผู้ชมได้รู้ว่านี่คือลูกลูกกันจริงๆ เวลาใครเขามายุ่งเนี่ยเขาก็จะได้เข้าไปตบได้ เหมือนกับห่วงลูกสาวทำให้มีทางห่วงจริงๆ แล้วใครเป็นคนบอกว่าเราคือพ่อลูกกัน แม่เขาบอกว่าไปเจอพ่อมาเหรอ ตอนนั้นแม่ก็จะไปเป็นเพื่อนเรา มาดูเราก็งงคืออะไร เขาก็บอกนี่ไงพ่อ พี่แอนนาตกใจไหม ตอนนั้นตกใจนี่ลูกกูเหรอวะ คือเขาบอกเอง หมวยบอกเพิ่มเติมว่าหนูบอกว่าพ่อ พ่อเป็นพ่อหนูนะ รู้หรือเปล่า แอนนาบอกตอนแรกคือเราก็ไม่เชื่อนะ พอเท้าความไป เออใช่เหรอวะ แต่ถามว่าดีใจไหม ดีใจนะจู่ๆเราก็มีลูกเพิ่มมาอีกคน โดยไม่รู้เรื่อง เรามีแค่ลูกชาย เราไม่เคยมีลูกสาว ดีใจมากด้วยซ้ำ เราเหมือนที่แบบว่ามันขาดหายไป บางอย่างมันเข้ามาเติมเต็มให้เราไม่มีอะไรเสียหาย เขาเป็นลูกของเราก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะ ที่ได้เจอลูก ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันนั่นเองค่ะ